Sakura Film ตอนรักนี้ไม่เคยสมหวัง ตอนที่ 2 จุดจบอันแสนทรมานของกุ๊กและภู ไลค์ ซับสไครบ์ กระดิ่งการแจ้งเตือน ที่รักครับ พอเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกนะครับ ผมมีอะไรจะสารภาพกับคุณ
เบียร์ว่ามาเลยค่ะ ฉันพร้อมรับรู้แล้ว
วิวตรงนี้สวยดีนะครับ
มันก็สวยดีนะคะ แต่เรื่องที่เบียร์จะคุยกับแป้งอ่ะ มันเรื่องอะไรหรอ
คือว่าผมอยากจะขอคุณแต่งงานกับผมนะครับ แป้ง ผมสัญญาผมจะอยู่กับคุณไปจนตายเลยนะครับ แป้ง
จริงเหรอคะเบียร์ ขอบคุณมากนะที่คุณจะอยู่กับฉันไปจนแก่อะฉันขอบคุณมากเลย ฉันรักคุณที่สุดเลยนะเบียร์ เจ้าบ่าวจะมาตอน1 ทุ่มนะคะคุณแป้ง ฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขกับเขานะคะ ตื่นเต้นหรือเปล่าวันนี้ ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ทรงผมฉันมันแปลกไปไหม ฉันว่าคุณกลับไปใช้ทรงเริ่มต้นดีกว่านะคะ คุณแป้ง แหม ไม่เห็นต้องบูลลี่เลย ฉันขอรบกวนหน่อยนะคะ แก้ผมให้ฉันหน่อย
ทำไมรถไฟฟ้าของข้าวันนี้ข้าก็ชาร์จไฟเต็มนะ ตรวจสุขภาพก็เกือบทุกสัปดาห์ แล้วทำไมรถมันดูสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ มันเบรกไม่อยู่แล้ว เอาตายแล้วไง เฮ้ย
เฮ้ยพี่ ตรงนั้นรถชนหรือเปล่าน่ะ เฮ้ยไฟไหม้ด้วยน่ะ
เฮ้ยมีคนติดอยู่ข้างในด้วยเรารีบเข้าไปช่วยเขาก่อนเร็วทุกคนเร็ว
เอ๊ะนี่มันใกล้จะเริ่มพิธีแล้วนะ ทำไมคุณเบียร์ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะแล้วนี่ใครโทรมาเหรอเนี่ย เบอร์ไม่คุ้นเลย ฮัลโหลค่ะ โรงพยาบาลเหรอคะ เอ๊ะ อะไรนะคะ ถ้างั้นคุณคุยกับแฟนเขาเลยดีกว่านะคะ คุณแป้งคะ อันนี้สายจากโรงพยาบาลค่ะ คุณต้องทำใจนะคะ อะไรนะคะซิสเตอร์ เร็วค่ะ หนูขอโทรศัพท์ก่อน
คุณเป็นญาติกับผู้ตายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมขอโทษนะครับที่ต้องพูดคำนี้คือ คนรักของคุณเสียชีวิตแล้วนะครับ คุณเบียร์รถเขาถูกตัดสายเบรกนะครับ เบรกไม่อยู่ หลังจากนั้นรถชนข้างทางระเบิด
ไม่จริงนะคะ วันนี้วันแต่งงานเขากับฉันแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณฤทัย
ซิสเตอร์คะ ทั้งชีวิตนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วใจเย็นๆนะคะคุณแป้ง คุณไม่เหลือใครแต่คุณปรึกษาฉันได้นะคะ ถ้าคุณเจ็บฉันจะช่วยเป็นยาบรรเทาให้คุณเองนะคะ ฉันจะคอย support และอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คุณเบียร์ คุณทิ้งฉัน คุณมันเป็นผู้ชายไม่ดีเลย เราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ฉันคิดถึงคุณมาก ถ้าวันนั้นฉันไปงานแต่งพร้อมกับคุณก็คงดีสิ หลับให้สบายนะคะที่รัก คุณหมดห่วงได้เลยนะคะ
โอ้ยอะไรของแม่เนี่ย ไล่ให้หนูไปซ่องอีกแล้ว
พ่อกับแม่ป่วยอยู่นะลูก เราไม่มีตังค์
ให้ไวแล้วนะเองน่ะเร็วๆ
พ่อนี่ก็เมาหัวลาน้ำทุกวันเลยนะ แถมยังไล่หนูไปซ่องทุกวันเลย พวกเสี่ยให้เงินเยอะก็จริงนะ แต่หนูเกลียดงานพวกนี้ รู้ไหมหนูอายเพื่อนแค่ไหน ที่หนูต้องมาเป็น พอมันรู้ว่าพ่อแม่เป็นเอดส์ด้วยนะ มันรังเกียจหนูเลย มันบอกว่าหนูว่าเป็นพาหะนำโรค แถมไม่มีใครคบหนูแล้ว เพราะพ่อแม่ขยันเอากันได้ทุกวัน หนูจะย้ายไปอยู่ที่อื่น พ่อแม่ก็อยู่ที่เนี่ยแหละ แล้วไม่ต้องตามหนูไปด้วยนะ
ชบา ทำไมหนูถึงจะทิ้งพ่อแม่ล่ะลูก พ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงหนูเหมือนไข่ในหิน แต่ตอนนี้แม่แค่เป็นเอดส์
แม่พูดได้ไงว่าแค่เป็นเอดส์ แม่เป็นเอดส์ระยะที่2แล้วนะ กลิ่นตัวก็เหม็น ตุ่มก็เริ่มขึ้นแล้วด้วยแม่ ส่วนพ่อเป็นระยะที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ วันๆกินแต่เหล้า ยิ่งกว่าลำยองอีก จนตอนเนี้ยพ่อเป็นมะเร็งตับไปแล้วเห็นไหม กินเหล้าแทนข้าวตลอดเลย เฮ้ย
โอ๊ย แม่เจ็บนะลูก
น่ารังเกียจ
เอออีลูกเวร
ด่าฉันให้เต็มที่ไปเลยนะ เพราะเดี๋ยวยังไงพ่อแม่ก็ต้องโดนฉันทรมาน และก็ฆ่าให้ตายอยู่ดี <laughs> ฉันจะทรมานแม่ก่อน โดยการเอาเตารีดเนี่ยมาลนทั้งตัวเลย เป็นเตารีดแบบโบราณด้วยนะ <laughs> สนิมเคอะเลยเว้ย เดี๋ยวเอาไปลนกับไฟที่เตาแก๊สสักหน่อย คงไม่เสียหายอะไรหรอกเนาะ เออ <laughs> นี่ไง เครื่องทรมานชิ้นแรก เตารีดถ่าน
แม่ภูกลัวแล้วนะลูก
ลูกชั่วแกเหยียบหัวพ่อแม่กันเลยเหรอ
คนอย่างแกเหรอเป็นพ่อฉัน สนิมเคอะอย่างเงี้ย แล้วร้อนๆด้วยนะ บาดทะยักมาเต็ม เอาไปรนเลยละกัน งั้นฉันขอเริ่มจากแม่ก่อนเลยละกัน บาดทะยักกินแม่แล้วแผลเน่าแน่นอนนะ โอ้ยแม่รำคาญว่ะกรี๊ดให้มันเบาหน่อยนี้เนี่ยกรี๊ดเสียงดังลั่นบ้านแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดหรอก
ปล่อยแม่ไปเถอะลูกแม่เจ็บ โอ๊ย
ไม่ปล่อย ถ้าหนูปล่อยไปแม่ก็เอาไปฟ้องคนอื่นหมดแหละ
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก
เออผิวหนังไหม้แบบที่หนูชอบแล้ว เออ แม่ผิวไหม้ไปแล้วงั้นพ่อก็กินไวน์ผสมยาเบื่อหนูหน่อยไหมคะ รักมากกว่าฉันใช่ไหมไอเนี่ยงั้นแก ก็กินคู่กับยาเบื่อหนูไปเลยละกัน ฉันผสมยาให้แกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ กินให้อร่อยนะ
อะไรวะข้าไม่กินเว้ยข้าไม่กินอย่านะไอ้ลูกเวรเฮ้ย ไม่เอาเว้ยไม่ยังไงข้าก็ไม่กินข้าไม่กินข้าไม่กินข้าไม่กิน
ให้ดีๆไม่ชอบต้องให้กรอกปากผสมน้ำกรดด้วยนะ
โอ้ย
ไปเอาสมบัติแล้วก็เก็บเสื้อผ้า ออกมาดีกว่านะ ไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า อ่ะเก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีเงินอยู่เก็บไปบ้างดีกว่าเอาไปให้หมดเลยละกัน <laughs> เทลงไปเลยน้ำมันน่ะ นี่อีกเทลงไปเยอะๆเลยบ้านจะได้ไหม้หมดเลย ขอให้สนุกอยู่ในอเวจีนะครับพ่อแม่ หนูจะไม่ทำงานในซ่องบ้านหลังนี้หนูก็ไม่เก็บไว้ขอเผาทิ้งละกัน
อย่านะ
หยุด
อย่าปล่อยพวกเราทิ้งไว้อย่างนี้สิลูกอย่านะ
กลับมาก่อน
ถือว่าเราหายกันนะพ่อแม่อโหสิกรรมให้หนูด้วยก็แล้วกัน เพราะว่าพ่อแม่ให้หนูเป็นพวกคนขายบริการ ไปละเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นเขาจะโทษเราเอาต้องไปหาที่อยู่ไกลๆบ้าน
ฉันจำได้ตรงนี้เป็นทางออกลับ โอ้หลังฉันโอ้ยร้อนเหลือเกินร้อนเว้ยร้อนร้อน
โอ้ยแม่แม่ แม่นี่แม่โดนไฟเผาแล้วเหรอโอ้ยพ่อลุกไม่ขึ้นเลยโอ้โอ้ยโอ้
ตอนที่2พี่เอิร์ธก็ได้ทำสำเร็จสักทีนะครับทุกคน อันนี้เป็นตอนที่พี่เอิร์ธทำมาและยาวที่สุดนะครับ8นาทีนะตอนนี้8นาทีกับ9นาทีอะครับทุกคน พรุ่งนี้ตอนที่3นะครับ สวัสดีครับ